ทำต่อเนื่องนะครับ สามสิบ ยี่สิบ สิบ จากนั้นมาต่อด้วย drill แล้วก็ stride ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหนักๆ อย่างเช่นลงคอร์ตหรือว่าเป็นวันแข่งขัน ถ้าเราวอร์มแบบนี้แน่นอนว่าร่างกายจะพร้อม มากๆทำให้เราวิ่งได้ดีที่สุด สวัสดีพี่ๆนักวิ่งทุกคนนะครับ มอสจากช่องนักวิ่งมีกล้ามครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาแนะนำท่า warm up ก่อนวิ่งนะครับ เพราะว่ามีหลายคนขอมาว่าก่อนวิ่งเราจะ warm up ยังไงให้เราวิ่งได้ดีที่สุดนะครับ การ warm up นะครับมันจะมีประโยชน์มากเพราะว่าหนึ่งเลยคือ นอกจากมันจะป้องกันอาการบาดเจ็บแล้วมันยังทำให้การวิ่งในครั้งนั้นของเราเนี่ย เป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะครับสำหรับการ warm up ของผมจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อเบาๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือจะเป็นการทำให้อุณหภูมิร่างกายมันค่อยๆ อุ่นขึ้นร้อนขึ้น โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับ วิธีการ warm up ของผมจะเริ่มจากด้านบนลงล่างนะครับ ด้านบนส่วนแรกก็คือหัวไหล่ครับ เพราะเวลาวิ่งเราต้องมีการแกว่งแขนนะครับ ท่าแรกเลยก็คือแกว่งแขนไปให้สุดครับ เอาสัก สิบถึงสิบห้าครั้งก็ได้ครับ เอาให้เริ่มรู้สึกดีครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวไหล่ ต่อไปครับ เป็นหัวไหล่เหมือนกัน แต่เป็นการเปลี่ยนมุม เปลี่ยนองศานะครับ ก็คือ แกว่งไปด้านข้างครับ ขวาอยู่บน ขวาอยู่ล่าง ขวาอยู่บน ขวาอยู่ล่าง สลับไปอย่างนี้ครับ แกว่งให้สุดหัวไหล่เลยครับ ให้หัวไหล่เป็นจุดหมุน อ่า อันนี้ก็ สิบถึงสิบห้า ครั้งเหมือนกันครับ จากนั้นก็ อีกท่าหนึ่งครับของหัวไหล่ก็คือแกว่ง แกว่งไปซ้าย แกว่งไปขวา เอาให้สุดหัวไหล่ครับ อันนี้ก็คือเป็นการเรียกใช้นะครับ กล้ามเนื้อหัวไหล่ เป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อเบาๆนะครับ โอเค สิบถึงสิบห้า ครั้งทุกท่าครับ เหมือนกันหมด ต่อไปครับ หัวไหล่แล้ว ส่วนต่อไปก็คือแกนกลางลำตัวนะครับ ตรง core body ก็ผมใช้วิธีการหมุนเอวครับ หมุนไปทั่วๆครับ นี่ก็ท่าที่หนึ่ง เหมือนกันครับ สิบถึงสิบห้า ครั้ง ต่อไปครับ โยกตัวนะครับ ไปด้านซ้าย สิบห้า ครั้งครับ ให้มันตึงข้างลำตัวด้านขวาครับ สี่ ห้า หก เจ็ด เอาให้ตึงนะครับ แปด เก้า สิบ อ่ะสิบครั้งพอ เอาเปลี่ยนข้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ช่วงบนก็เอาพอประมาณครับ หัวไหล่แล้วก็แกนกลาง ต่อไปครับ ไปส่วนล่างบ้างนะครับ ส่วนแรกเลยก็คือก้นนะครับ ผมใช้วิธีการยกเข่าขึ้นมานะครับ แล้วก็บีบให้เข้าลำตัวนะครับ เดินไปข้างหน้า สาม สี่ ห้า ให้หัวเข่ามาชิดกับหน้าอกให้มากที่สุดนะ เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ต่อไปเป็นหน้าขาครับ โดยการยกขาขึ้นมา สอง เอาให้ตึงครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปครับเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นนะครับ ให้ข้อต่อตรงสะโพกมันได้เคลื่อนตัวครับ แกว่งให้สุดครับ สอง สาม สี่ ห้า ทุกท่านะครับ สิบถึงสิบห้า ครั้ง ถ้าสิบครั้งแล้วยังรู้สึกไม่ดี ก็เพิ่มเป็น สิบห้า ครั้งได้ครับ เอาให้เรารู้สึกว่าเราพร้อมครับ โอเค ไปเปลี่ยนข้างครับ แกว่งให้สุดครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เปลี่ยนองศานะครับ จากแกว่งไปข้างหน้า ให้แกว่งไปข้างๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เปลี่ยนข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใกล้หมดแล้วครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่านี้จะทรงตัวยากหน่อย ต่อไปครับ เป็นส่วนของแฮมสตริงนะครับ ให้เราก้าวขานะมาข้างหน้า ให้ขาตึงนะครับ ขาหลังตึง แล้วจากนั้นก็แกว่งไปอย่างนี้ครับ สลับข้าง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ถ้าใครอยากทำมากกว่านี้ก็ทำได้นะครับ ต่อไปท่าสุดท้ายแล้วของการ warm up ก็คือยืนเขย่งครับ หนึ่ง เปิดปลายเท้าด้วยนะครับ สอง ยกส้นขึ้นมาให้สุด แล้วก็เปิดปลายเท้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับ การ warm up สำหรับคนที่วิ่งเบาๆนะครับ วิ่ง jog easy วิ่งโซนสามเนี่ย ผมว่า warm แค่นี้เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับคนที่อาจจะเป็นการวิ่งหนักนะครับ เสร็จจากตรงนี้ผมแนะนำให้เพิ่มอีกนะครับ ก็คือเพิ่มเรื่องของการทำให้ร่างกายของเรามัน อุ่นขึ้นให้มันร้อนขึ้นนะครับเรียกว่าการอบอุ่นร่างกายนั่นเองท่าแรกนะครับก็คือกระโดดตบ สามสิบครั้งครับกระโดดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ กระโดดตบเสร็จต่อเนื่องเลยนะครับก็คือท่านี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบครั้งครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ แล้วก็ต่อเนื่องอีกสิบครั้งก็คือท่านี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ก็ ที่หนึ่งก็คือเข่าต่ำนะครับ วันนี้ไม่มีพื้นที่สไตล์เพราะฉะนั้นดิวอย่างเดียวนะครับ เข่าต่ำครับ ปกติก็คือดิวอย่างนี้แล้วก็สไตล์สักห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็เดินกลับนะครับอีกท่าเข่าสูงเริ่มเหนื่อยแล้ว เข่าสูงครับ เข่าสูงก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เข่าสูงเสร็จก็สไตล์เหมือนเดิม แล้วก็เดินกลับ ท่าที่สามดีส้นอยู่กับที่นะทีเนี้ย เอาส้นขึ้นมาให้แตะก้นครับ แล้วก็สไตล์ โอเคท่าสุดท้ายก็คือ เตะหน้าครับ แล้วก็สไตล์ แถมอีกท่านึง skip A skip A ก็ แล้วก็สไตล์เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็คือ ผมว่าก็คง พร้อมที่สุดและร่างกายน่าจะพร้อมที่สุดแล้วที่จะทำให้การวิ่งของเราเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหนักๆอย่างเช่นลงคอร์ตหรือว่าเป็นวันแข่งขัน ถ้าเราวอร์มแบบนี้แน่นอนว่าร่างกายจะพร้อม มากๆทำให้เราวิ่งได้ดีที่สุด โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ ประมาณนี้ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากติดตามช่องนักวิ่งมีกล้ามไว้ด้วยนะครับ จะได้มาทำคลิป แบบนี้อีกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ปั๊บ